สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวที่ย้อมผมนะครับผมน้ำยาย้อมผมนะนี่อายุเริ่มเยอะนะมันเริ่มมีผมหงอกนะครับผมสีขาวๆเนี่ยขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะมาย้อมนะแล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะครับผมและหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันและนี่ก็คือน้ำยาย้อมผมที่เราจะเอามาย้อมผมนะครับผมเป็น Bio Nutrients แชมพูปิดผมขาวนั่นเองชวบเริ่มกันแล้ว อ๋อไม่ต้องผสมน้ำยาด้วยใช้ได้เลย
ซองเดียวไม่พอแล้วมั้งข้างหลัง
อ๋อเฮ้ยหล่อว่ะ อันนี้ช่างย้อมผมส่วนตัวนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ทิ้งไว้นะครับยี่สิบนาทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปล้างออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันจะดำเมี่ยมเลยเปล่านะครับตอนนี้ผมก็ย้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับล้างออกแล้วนะเห็นไหม ดำหมดเรียบร้อยนะครับ ผมหมักแล้วก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับผมแต่ตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมต้องการให้มันนานขึ้นนะครับก็เลยทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับผมอ่าผลที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะครับพอเราหมักทิ้งไว้เราทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะแล้วเราก็ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าเลยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม ไม่มีผมขาวแล้วนะ นี่ ไม่มีผมขาวแล้ว นะโอเค ก็กลับมาหล่อเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เป็น Bio Woman นะครับอ่า Bio Nutrient แชมพูปิดผมขาวนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับผมเป็นสีน้ำตาลเข้มนะนี่ที่ผมเลือกใช้สีน้ำตาลเข้ม บี ที ศูนย์สอง นะครับสีน้ำตาลเข้มธรรมชาติ บี ที ศูนย์สอง นะครับผมอ่ะนี่แบบนี้นะที่ผมใช้อยู่นะครับผม ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองก็ซื้อมาลองได้นะเพราะว่าผมก็ลองแล้วมันโอเคเลยนะครับนี่ดำเมี่ยมเลยนะครับผมไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะ เนี่ยซองเดียวนะครับผมใช้แค่ซองเดียวนะเนี่ย ผมก็ประมาณนี้นะครับใช้ซองเดียวเอาอยู่นะครับผมอ่ะพอแกะออกมาจากซองนะมันก็จะมีนี่นะครับเป็นตัว น้ำยานะครับของเขานะครับเป็นตัวแชมพูนะครับแล้วก็จะมีซองนะครับเอาไว้เป็นถุงมือนะครับตัวนี้นะครับก็เอาถุงมือใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็บีบน้ำยาใส่ถุงมือแล้วก็มาขยี้ที่ผมได้เลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ตามที่ได้บอกไปนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจก็ลองกดไปดูที่ลิงก์ได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับไว้เจอคลิปหน้าครับ